วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมฮะไปหาน้องๆนักแสดงรุ่นใหม่2คนกันหน่อยดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นน้องแบงค์กับน้องเอินเอินนะตอนนี้หลายคนก็ตามดูคู่นี้
ใช่
ในซีรีส์ My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 กันอยู่นะฮะโอ้ต้องบอกว่าเรื่องราวสนุกสนานเข้มข้น แต่ว่าหนึ่งบทบาทที่เราได้เห็นคู่นี้เล่น แล้วเราก็ลุ้นเหมือนกัน
ค่ะ
คือช่วงเวลาที่ต้องปะทะบทบาทกับนี่คนนี้ครับผม ลูกเกด เมทินีพี่เดีย
เอาจริงๆพัตโตพูดถึงชื่อนี้ขึ้นมาแล้วยิ่งพี่เกดเล่นบทอะไรประมาณอย่างเงี้ยในซีรีส์เนี่ยมันทำให้ทุกคนอ่ะคือเราเข้าใจนะขนาดเรานะโตมากับพี่เขาเนาะ
ยังไง ใช่ไหม
อยู่ในยุคที่แบบเห็นพี่ลูกเกดเป็นนางแบบอยู่มานานเป็น commentator เป็นอะไรเงี้ยทุกคนจะตีว่าพี่เกดดุแน่นอน
มัน
เกรงแน่นอน
เป็นออร่านางพญา
แบงก์กับเอินเอินก็เป็นนะตอนแรกอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่เพราะยิ่งบทบาทที่เขาอ่านกันก่อนนะมันยิ่งต้องมีการแบบต่อปากต่อคำปะทะฝีปากกันอะไรแบบนี้ แต่ปรากฏว่าพอมาเข้าฉากด้วยกันจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยพอมาทำงานด้วยกันไม่เลยค่ะ คือกลายเป็นว่าพี่ลูกเกดเนี่ยใจดีมากอะทั้งคู่เขาจะว่ายังไงอีกไปฟังค่ะ
สายตาพี่ลูกเกดน่ากลัวมากเวลาเขาแสดงจริง ตอนแรกหนูบอกเลยว่าหนูกลัวพี่ลูกเกดมาก น่ากลัวมาก แล้วหนูก็กลัวว่าเอ้ยถ้าเราเล่นไม่ได้เดี๋ยวเราจะโดนแบบนั้นบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกผมกลัวมากเหมือนกันครับ ตอนที่แบบเจอพี่ลูกเกดวันแรกเนี่ยผมก็เดินก้มหัวเข้าไปแล้วก็สวัสดีครับ เพราะว่าหน้าตาพี่ลูกเกดข้างนอกเขาอาจจะดูดุอะไรเงี้ย แต่ว่าพอได้รู้จักเขาจริง ๆ ได้พูดคุยกับเขาเป็นคนที่น่ารักมาก จนตอนนี้ผมก็กลับกลายเป็นว่าผมก็สนิทกับพี่ลูกเกดไปเลย ก็แบบเวลาไปเที่ยวไหนก็แบบนัดเจอกันไปจอยกันอะไรเงี้ยครับ
นี่ เห็นไหมคุณผู้ชมหลายคนนะ นักแสดงรุ่นใหญ่ที่รุ่นเล็กจะมาเกรงก่อน
อ่าฮะ
เกรงในตอนที่แบบยังไม่ได้ทำงานร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ เห็นชื่อเสียงเห็นอะไรในการทำงานแต่ปรากฏว่าพอมาทำแล้วทั้งคู่แบงก์กับเอินเอินก็บอกเลยว่าพี่ลูกเกดน่ารักมีชวนคุยเล่นมีรับส่งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วพี่ลูกเกดเองก็ชมการแสดงของน้องทั้งสองคนด้วยนะ
อ่าฮะ ครับ
บอกว่าเล่นดีรับส่งดีซีนดราม่าซีนน้ำตาไหลอะไรทำได้ดีหมดเลย
โอ้ น่าชื่นใจแทนนะคุณผู้ชม พรุ่งนี้ฮะต้องติดตามกันต่อนะกับ My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ตอน Cinderella นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณภูเนี่ยเหมือนจะมีพิรุธอยู่นะ เพราะว่าทำตัวเหมือนแบบ ลับๆล่อๆ
มีพิรุธเหรอ
มีพิรุธดูแปลกๆ ที่จะให้ซินเนี่ยโอนที่ดินให้ คือนี่ว่าไม่น่าจะหวังแค่นี้อ่ะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้คุณผู้ชมฮะพรุ่งนี้ 3 ทุ่มครึ่ง My Sassy Princess ตอน Cinderella ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ